ชื่อเล่นชื่ออ้อยใจ ที่โรงเรียนเพื่อนเรียกอีอ้อย ในหมู่บ้านนี้เบ้าหน้าดีสุด ถ้าเป็นลูกสาวบ้านอื่นน่ะโบเบ๋ เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อมีลูกคนเดียวคุณแม่ เป็นลูกกำพร้า กระเป๋าแต่งหน้า ซอฟๆเนี่ย นี่ยังไม่ใช่มืออาชีพนะมือสมัครเล่น นี่นะ ลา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  โอ้ยอย่าบอกพ่อนะอย่าบอกพ่อ เดี๋ยวจะอัดคลิปการแต่งหน้าแข่งกับโมเม นั่นโมเมนี่โมฮอค สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับอริใจการแต่งหน้านะคะ วันนี้อ้อยใจจะสอนเขียนคิ้วนะคะเขียนคิ้วง่ายมากเลยสำหรับคนที่ไม่มีคิ้วดูปากนิชาค่ะไม่มีคิ้ว เขียนคิ้วเป็นโกงนึกถึงคันศรไว้ค่ะ คันศรนี้ต้องเป็นคันศรพระรามเท่านั้นนะคะ วาดขึ้นเหนือครึ่งหนึ่งของหน้าผากค่ะ ถ้านึกไม่ออกถึงคันศรให้นึกถึงสะพานพระราม8ค่ะ ต่อไปเป็นการปัดแก้มค่ะ สีที่ปัดแก้มเป็นสีชมพูพริ้งสะกดพร้อมกันชมพูพริ้ง ออกนะคะ ลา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  การปัดแก้มมือซ้ายต้องยื่นให้สุดแขน มือขวาตามมา1 2แล้วปัด3เอาใหม่นะคะ1 2แล้วปัด3